สวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกับผมอีกพ่อใหญ่ต้นคนมักเว้าครับมื้อนี้เฮาก็ยังอยู่ในบรรยากาศของการพูดคุยเรื่องร้านของชำครับพี่น้องครับ มีความรู้อีหยังก็สิมาเว้าสู่ฟังครับฝากกดติดตามไว้นะครับในช่วงนี้เฮายังเว้าเรื่องร้านของชำอยู่ครับจากประสบการณ์ของผมนะครับอันใดที่บ่ถูกต้องก็ต้องขออภัยครับมื้อนี้เฮาสิมาเว้าว่า การที่เฮาสิเฮ็ดร้านของชำเนี่ยเฮาต้องซื้ออีหยังแหน่นะครับอันนี้เอามาแชร์ให้ฟังครับอันดับแรกเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเนาะ ว่าซื้อหยังแหน่ครับไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวเปลี่ยนอ้าวพี่น้องครับผู้ใดเฮ็ดร้านของชำ เบิ่งคลิปนี้ไว้ครับว่าต้องซื้อหยังแหน่ราคาประมาณจักบาทนะครับอันดับแรกครับตู้แช่ครับนี่ครับตู้แช่ตู้นี้ก็3ประตูเนาะ คันผู้ใดร้านน้อยก็อาจจะใช้2ประตูหรือประตูเดียวก็แล้วแต่ขนาดของร้านนะครับอย่างตู้นี้อยู่ประมาณ 60,000 ครับพี่น้องครับ ส่วนตัวมาตัวนี้เป็นของเป๊ปซี่นะครับเขาเจ้าให้ฟรีถ้าซื้อของกับเขาเจ้าเนาะ อันแรกที่ต้องมีคือตู้แช่นะครับอันต่อมานะครับก็เป็นชั้นว่างหรือว่าเรียกว่าเชลฟ์นะครับ ชั้นว่างของต่างๆครับนี่ครับเอาไปวางของวางขนมนะครับ มันก็จะมีทั้งแบบตั้งตรงกลางร้านนะครับติดฝาผนังนะครับเห็นไหมครับ แล้วแต่ที่ซื้อแต่แล้วขึ้นอยู่กับขนาดร้านของเฮาเนาะตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก2,500 ถึง 3,000 นะครับพี่น้องครับ นะครับทางนี้ก็มีครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นตู้แช่น้ำแข็งครับอันนี้เอาไว้แช่น้ำแข็งยูนิคครับอันนี้เก่าแล้วครับผมซื้อโดนแล้ว40 ปีแล้วครับนี่ครับแช่น้ำแข็งแช่เบียร์แช่ยังได้นะครับเฮ็ดเบียร์วุ้นก็ได้ตู้เดียวกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปสิมาบอกเรื่องการเฮ็ดเบียร์วุ้นด้วยตู้นี้นะ โอเคครับอันนี้อยู่ประมาณสัก 6,500 ถึง 7,000 ตอนผมซื้อเมื่อหลายปีก่อนนะครับลองไปเช็คราคาเบิ่งครับ ตัวต่อมาที่เฮา ต้องซื้อครับก็จะเป็น ชั้นวางของบ่แม่นเคาน์เตอร์เก็บเงินครับอันนี้ เอาไว้เวลาลูกค้าซื้อของแล้วก็สิมาวางตรงนี้เนาะมาวางเขาก็คิดเงินเขาก็ อยู่ประมาณราคาเล่าประมาณ 7,500 ครับตัวนี้มันตัวน้อยนะครับบ่มีตู้โซ่ข้างหลังนะครับประมาณ 7,500 ถ้าเกิดผู้ใดเฮ็ดร้านนี้น้อยก็บ่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ครับอันนี้เอาโต๊ะธรรมดาก็ได้ตอนผมเปิดร้านใหม่ๆผมก็ใส่โต๊ะธรรมดาเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นตู้โชว์พวกเราพวกหยังก็แล้วแต่เฮาสิซื้อนะครับ ประมาณนี้ครับที่ต้องมีนะครับแต่ว่าร้านของผมนี่สิมีโต๊ะคิดเงินเด้ อันนี้ก็เจ้าเอามาให้นะครับบ่ได้ซื้อนะครับซื้อของกับเขาเจ้าเขาเจ้าก็เอามาให้ใส่ฟรีเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาบ่มีเขาก็อาจจะใส่เครื่องคิดเลขธรรมดานะครับ นี่แหละครับอุปกรณ์ที่ควรสิมีในร้านของชำเนาะครับพี่น้องครับของที่จำเป็นต้องมีในร้านของชำกะที่บอกไปเมื่อกี้นะครับอันนี้เท่าที่ผมมีในร้านนะเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวฟังคลิปต่อไปนะครับว่าการเฮ็ดร้านของชำนี่มันสิคุ้มค่าบ่เพราะว่าที่ซื้อของนี่ก็หลายเป็นแสนนะครับรวมกันแล้วน่าจะเป็นแสนนะครับอันนี้เพิ่นซื้อสินค้าเข้าร้านนะครับอันนี้ก็ลองฟังเบิ่งครับฝากกดติดตามไว้ครับผู้ใดสงสัยหยังก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยได้พ้อกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า เขาสิซื้อของจากหม่องใดคิดกำไรจังใดแล้วก็รายจ่ายของร้านของชำมันเป็นจังใดบวกลบคูณหารแล้วมันสิคุ้มค่าบ่ พ้อกันคลิปหน้าครับ